ผัดคู่ผัดนั่งอยู่ทางนอกในห่มไม้อันนี้ ยังน้อย
ยังจื่อได้อยู่
เออ นั่นแหละ
จื่อได้สมัยเฮียนพี่น้อง ตอนเพิ่นเฮียนเห่า <laughs> เจสีสิมีสโลแกนใหม่
แล้วไปพูดบัดมื้อใหม่มาแล้วชั่วโมงฮ้องเพลง คันบ่อยากฮ้องเพลงก็เห่าอ่ะจ้ะ เห่า <laughs> เห่าก็ได้คะแนน
เห่าโดนปานใดเลย
เห่าบ่ได้เห่าห้องนั้นบาท 2 บาทนี่แหละเดี๋ยว
อ่ะ ทดลองดู ทดลองดู ทดลองหน่อยหนึ่งดู ตอนได้คะแนนนั่นน่ะ
เฒ่าติล่ะ
มาถึงตีตี สวัสดี
อ่ะ แซมเปิล แซมเปิล
เอาเท่านั้นบ่ โอ้ย รถเว้าแต่เฮิง
เอา
อีหยัง
ฟังเพิ่นเว้าก่อน เพิ่นเล่า
เนาะ อ้าว เจ้าเขา เจ้า เจ้า เจ้า
เอาเลยแม่ เอาเลยแม่ ทดลองเบิ่งเลยแม่ ทดลองก่อนบัดหนึ่งหน่อยหนึ่ง
หากินต้มซารู้สึกว่าจะ โอ้โห โอเคนะเว้ย บรรยากาศ
นั่งเว้าเย็น เว้านัวหัวม่วน
ก็เลยยังไม่ได้กลับกันเลย โออิชิเป็นเหตุ ยังสิให้มาเห่าอีก บอกเล่าเรื่องม้า เรื่องเห่าทำอีทประมาณจะเห่าอีกเลยพี่น้อง
เอา เพราะว่าได้คะแนน 10 เนาะ ก็อยากฮู้ว่าได้คะแนนนี่ย้อนเห่าหรือ
บ่เฮ้ย ตะกี้เฮามันยังน้อย เสียงมันคือใด เสียงคือหมาน้อยนี่ กูมือนี่มันหมาเฒ่า
โอ้ย
ง่ายลงในซะปะ แต่ยังน้อยเนี่ย เสียงเฮามันยังน้อย เฮามาซะแต่
ตื่น
มาเห่ามาหอนพี่น้อง เอาหมามันก็บ่ตื่นซะ
เราแบบ
มันเลิกแล้ว เลิกกันแล้ว คอมเมนต์มาดูพี่น้อง คือบ่
มันหูติ่งไปแบบ
หูติ่ง
โอ้ย เดิกดื่นมาแล้ว หมามาจะใช้เจ้านี่ชู บ่แม่นหมาบ่บ่ชู เอาปืนมาเจ้ เอาปืนมา
หมาแดงบ่หรือหมาฟ้าดาว คือเสียงอยู่แถวนี้
สงสัยหมาอีแดงเป็นบ่อแล้วนี่นะ
โอ้ย
เดิกๆ มาเป็นหมาพี่น้องเอ้ย เดิกๆ มาเป็นหมา
บ่แม่นคือหนังอันต่างประเทศ อันหนังหมาป่าเด้ พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เป็นหมาป่า
ลุงน้ำมันเบิดแล้วลุง
ไล่กูนะไม่อีห่า
เสไม้แดง แต่ซะไปเอาปืนมา หมาวอกเขาเฮือน หมาวอกเพิ่นบ่ มันจะมากัด
หมาบอกมันสิฮ้องอีขี้ด่า หมาฮ้องมันจะ
หมาบอกมันจะ
มันจะย่างแล่นหางใดเลย น้ำนี่หมาบอก
หมาหอบบ่
อ้าวมันก็ได้รีดน้ำเลยหมาบอกน่ะก็น้ำลายเฮ้ย อันนี้บ่ได้มาว่าหมาน้อยมันห้องหาแม่มัน
สาเหตุของมื้อนี้แม่นหยังนี่นะโออิชิบ่หรือว่าญ้อนหยัง
พี่น้อง
ต้มไก่ต้มไก่เป็นเหตุ
ต้มไก่เป็นเหตุ
มีโอชิ
หมาหอนเบิดคืน
ตอนโออิชิก็เบิดแล้วเหลือแต่ตอนใบอันมะเขียบ ไข่ก็เบิด
สุดกับพี่น้องก็สิประมาณนี้ละค่ะนมก็สิหกนิดหน่อย
เอาภาษาญี่ปุ่นไหม
ประมาณฮอด
นมกะสิหก
เกาหลีเกาหลี
นมกะสิหกนิดหน่อยหกเต้า
อันนี้กระโต
ถึงเลขจะไปเฮ็ดเลข
อันนี้กระโตแบบ
เจมาลาว่าจะไปเฮ็ดนมหกเต้าพี่น้อง
ว่า พี่น้อง อีหยังก็ภาษาญี่ปุ่นอันนี้ค่ะอันนี้กระโต
นี่กระโต
อันนี้กระโต
อีหยัง
กระโตก
อันนี้กระโต
อันนี้กระโตก ฟังจากหนึ่งอันนี้กระโตก
แก้วแก้วกินเป๊ปซี่พี่น้องส้มแก้วส้มเดือนส้มดาวก็ยังไม่เห็นจะดอก
แล้วก็ได้มีแต่เสียงโหยหวนนะคะ
นางเว่าพื้นความเก่าความหลังของเจซีพี่น้องแต่เป็น
เลี้ยวเห็นใบไม้ติ่งกับหัวเลย
ว่าเรื่องความเก่าความหลังเป็นหมาน้อยสมัยก่อนเนี่ย
ไปกินหมักตะไคร้บ่
ใครไปกินหมักตะไคร้
เด้คนกายทางเสียงเขาก็เลี้ยวหามา เอาเราใหม่ดูเราใหม่ดู
เฮาเขาเจ้า ก็คือเรื่องของเรื่องกันถ้าที่จำได้เฮาแต่ทำอิฐ นะครับใส่กระโปรง โปรงเอื้อย
กระโปรงเอื้อยบ่
ค่ะกระโปรงเอื้อยและบักนักๆกระเป๋าเอง
หมักตะไคร้เป็นหมากยังไง
เอาแล้วมหานี่สิมาสาธิตเรื่องการกินหมากตะไคร้
เราเรื่องมานี่ก่อน
คือว่าเรื่องหมาตะกันหน่อย ที่ว่าเฮาคือหมาห้องฮอนค้างคือหมาบ่
เออที่มีพรสวรรค์พิเศษเอ้า
พรสวรรค์พิเศษ
น้ำพร
นะโม นะโม
แต่ว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงหมาค่ะเอื้อนเจสีบ่ได้เลี้ยงหมาแล้ว มีหมา
เราเอง
บอกกลางคืนมาจะมีคนกลับมาหลักห้าวไว้ถาเลย
เฮาเอง
บ่ได้ตื่นมาเฮาแล้ว
ได้ยินเสียงคอกๆกันเลย
เอาโลดกูอยู่ได้ยังมึงเอาโลด
ได้ยินเสียงคอกๆแกกๆนั่งเฮาอยู่ในห้องคนก็ตื่น ได้ยินเสียงออกมาแต่ในห้อง
เฮาบ่เฮาอยู่ห้องพู
เอาเราต่อเลยไหมว่าได้บัด
เอาแล้วก็เฮาแล้วก็ แล้วเพิ่นก็ จอดรถแนมหาหมาบ่เห็น
ก็เลยหูโตเจ้าของเฮาเป็น
เห็นหมาพะแนมขึ้นไปเทิงต้นไม้ไปเห็นแต่ เจสีพ่อบ่อยู่เทิงต้นไม้
คนเห่าบ่
เฮาละเลี้ยวหาหมาอยู่ ห้วย มันอยู่ไสหมายังก็ขึ้นต้นไม้
เป็นพ่อพี่น้อง
หมาก็ขึ้นต้นไม้ได้เดี๋ยวนี้
ปวดหมดเลยนี่
เสียงไก่ค่ะตะกี้มักเสียงไก่ค่ะ
ลองมึงดู
ไก่ขันแต่ว่าตอนนี้มันบ่ได้
เสียงไก่ก็เป็นใช่ปะ
มันแหะ
นางเปลี่ยนเบิด
ไม่ขี่กับเธอแรกคือหูดังเลยบอ
นอกจาก
เสียงมันบ่น้อยคันเสียงน้อยมันเฮ็ดได้
คืออย่างเจ้าก็เป็นเจ้ เจ้าก็มีพรสวรรค์พิเศษคือกัน
มีพรสวรรค์เกิดมาแล้วผู้ซื้อว่าเจ้าของมีพรสวรรค์ยังเป็นกระเทยเลย เออ ข้อยก็ต้องได้สัมภาษณ์เจ้าได้เนาะ
เอาลองมึง ลองมึง
ให้ถามแน่ เกิดมาได้ประมาณ 30 กว่าปีแล้วพี่น้อง เกิดเอง
สัมภาษณ์
อ๋อ เกิดได้ใหญ่มากก็เป็นกระเทยเลยบ่ เวลาแนวใดหั้นนะ แบบว่า
น้ำลาย น้ำลาย
พี่น้อง
โอ้ นางเอ้ย
สัมภาษณ์เรื่องว่าอันเป็นกระเทยมาแต่เกิดบ่ ห้องหาผัวอีกเลย หรือว่าเกิดมาแล้วห้องหาผัวโลดบ่ อำมาลา
สัมภาษณ์
อ๋อ ที่เกิดมาแล้วเจ้าห้องหาผัวก่อนบ่
เกิดมาบ่พี่น้อง เกิดมาผมก็อยากได้ผัวนะครับ โอ้ แต่ว่าอยากได้ผัวนะครับ
แต่จักปีเจ้าฮู้โตเจ้าอยากได้ผัว
เจ้าฮู้
อยู่ ป.2 อยากได้ผัวแล้ว
ป.2 เนี่ย 6-7 ปีเฮาละบ่เอ้ย
ป.2 กะเริ่มลงนอนน้ำจั่วเลยเด้พี่น้อง
8 ปี 9
เนาะ ปี สมัยก่อน
สมัยเฮา
สมัยใด โอ้ปอดก็คือว่าเกิดตั้งแต่ปลดปล่อย
ปี สมัยปี 90
แม่น สมัยนั้นยาพ่อยังบ่มี ยาคู่ยังบ่มีเนาะ
เอายังบ่ทันเกิดอยู่
นางได้ลงไปนอนน้ำจั่วทุกคืนพี่น้อง
เฮ็ดให้นางคนพบตัวเองก็จะจั่ว
เอาอันนี้ได
โอ้ย
เออ เจ๊มันก็ฟ้าวกลับแต่เช้า
แต่ชื่อว่าลงไปเสียหยาว่าแต่ชื่อบ่แม่น
ลงไปนี่ก็ไปนำกัน ตีของเด้อก็ตีกับจั่ว
เด็กน้อย
เรื่องก็ตีโป่งเนาะ สมัยตีของเด้อพี่น้อง
ลูกตีของเด้อเสิร์ชจั่วแล้ว
ตึงตึงตึง
3-4 โมงเช้า
ตึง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  แล้วก็ปุ้งกระเทยกระทางโป่งกัน
ตีคอ
เออ ตีคอ มื้อใดหิวข้าวค่ะ ไปหาลักไก่ไม่ออกมาต้มเจ้าค่ะ
เร็ว แต่ว่าฝนตกกะงมอึ่ง งมอึ่งในหนองสิมาต้ม
เนาะ
เออเพราะว่าอึ่งหลายหลายไปกินในหนองวัด
สมัยฝนตก
เออ อยู่
บ้านนะ เออ
แล้วตั้งแต่นั้นแล้วก็เป็นกระเทยมาเลย
เป็นกระเทยตัว จั่วให้จับ
อ๋อ เดี๋ยว
เออ นางคิดอยากมีผัวเลย
แล้วก็อยากถามว่า มันม่วนบ่ได้เป็นกระเทย
เป็นกระเทยแล้วมันม่วนหม่องใด เป็นกระเทยแล้วมันม่วนหม่องใด
ม่วน ม่วนยามใดล่ะ
ม่วนยามเขาเฮ็ดนั่นล่ะ เออ อย่าเกิดมาในสิ่งนี้
เว้าดีๆ บ่ เว้าดีๆ เขาเฮ็ดหยัง
เขาเฮ็ดคือมักคือหยังกันแหละ อยู่แต่ก็ไป
เขาเฮ็ดที่ว่า บอกว่ามักว่าฮักแล้วเขาก็หล่อตัวเอาเงินซื่อๆ นะบ่ อ๋อ อย่าเข้าใจผิดนะครับพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดอะไร
เวียงจันทน์โทรมาอยู่เมื่อวานนี่
อ่ะ
แม่นบ่แม่นไปกับบอสขับหรอบ่
ก็ต้องมาหยอดคำหวาน
ถ้าสวยกันยัง
เปยยิ้ม
โอ้ย บ่แม่น อันนี้พอล่าแล้ว ใส่ได้ก็รวยมากค่ะ
ก็ส่งก็มาหยอกหน่อยหนึ่งก็ยิ้มเปยยิ้มเปยขึ้นบักม่วงก็ปุ๊บไปมันมีแห้งขึ้นบักม่วง
ซันนี่ ซันนี่เป็นซันนี่ เป็นผู้หญิงชนิดหนึ่งพี่น้อง ขึ้นต้นไม้เก่งเก่ง
เอาก็ห้องหาผัวดูดิเด้อ
ซ้ำพ่อนางจังห้องหาผัวดูเนาะ เออ ยังต่อติล่ะ ฮอดไสละสู เป็นกระเทยมันม่วนบ่หม่องใด เออ
สัมภาษณ์ต่อ
และยังสิเป็นต่อไปอยู่บ่ หรือว่าสิคืดอยาก บ่ได้คืดอยากเซาเป็นบ่คะกระเทยนี่
จ้า พ่อแม่ก็เฮ็ดมา เฮ็ดมาในสิ่งนี้เนาะ กะสงสัยสิเป็นฮอดมื้อตายพุ้นล่ะ
บ่แม่นดอกพี่น้อง พ่อแม่ตั้งใจเฮ็ดมาหรือบ่ได้ตั้งใจ
เฮ็ดมา แม่ฉันอยากให้ฉันเป็นกระเทย
อ๋อเหรอ
แน่นอน
พ่อกับแม่ฉันตีกัน พ่อฉันบ่อยากให้เป็น
อ๋อ
ฉันเสียใจ ฉันก็ไปกรุงเทพฯ กลับมาอีกทีฉันผมฉันก็ยาวเลยจ้ะ
เออ โอ้โห ที่ไปที่มานั่น ที่ไปกรุงเทพฯ นะ
แม่น ฉันเรียนอยู่ ป.5 นะคะ ฉันไปเล่นผู้สาวอยู่นะคะ เออ
มึงไปเล่นไผ กูบ่ได้เห็นมึงไปเล่น
เอาไป
โอ้ แตกดัง
ขี้โม้เล่นผู้สาว เต้นยาว
โอ้ย
อ่ะ สาธิตดู สาธิตลองสาวดู
ผู้สาวเขาเบอร์แน่ครับ
อันนี้ผู้สาว อันนี้ผู้สาว
สมมุติผู้สาว
ผู้สาว รีบไปใส่ให้อ้ายไปส่งบ่
เอาไปนี่ ไปนี่ บ่เป็นหยัง อ้าย บ่เป็นหยัง มันเฮือนน้องนี่ใกล้ๆ นี่
คุณน่ะบ่อดบ่ไหวบ่
ใกล้ๆ ก็สิไปส่ง
บ่เป็นหยัง เขามีหน้าตาเป็นอาวุธอยู่
อ้าว ไม่ใช่ไปเลย สาวแตกพี่น้อง จ้าชิชะนีกับบ่ได้ดังใจ สาวแตกจ้า ลมเสีย ว่าสิหลอก อันเฮ็ดชะนี
ฟังสั่งใจได้เนาะสู แนวนี้ล่ะพี่น้อง เฮิงจะมาพ้อแล้วก็เอาให้คุ้มซะมื้อนี้นะ ซอดแจ้ง
เอาน้องหัวม่วนเด้อพี่น้อง เอาเรื่องอดีตความหลัง
หาสิได้มาหากันเนาะ แล้วก็ เอ้ย นั่นนี่นั่น กูก็บ่มีนาฬิกาเนาะ กูก็เป็นคนบ่มีนาฬิกา
มันบ่มีโมง บ่มีหยัง
บ่มีเวลา
เออ บ่มีเวลา
โอ้ย มีก็จะมา
ไว้เด้
ซ่า
9 โมง 7 นาที เออ ถืก
ยังบ่ทันได้จบ
ถืกแล้ว
อ่ะ
บ่ถืกแล้ว
อีนี่
บ่ถืก
10 โมง
10 โมงแล้ว โมงกัน 1,600,000 นะพี่น้องนี่ 1,600,000 นะ
คือสิบ่ได้กินข้าวจักเทื่อ สมมุตินะ
ซื้อละ
สมมุติถ้ามาดำนาซอยนี่
2 ล้าน
เบิ่งนาฬิกาหน้านี่บ่ได้กินข้าวจักเทื่อแล้ว
บ่ได้ หลอกลวง
นาฬิกาน่ะบ่ได้เที่ยงจักเทื่อ เออ แล้วมีความภาคภูมิใจเนาะ ใดที่ว่าได้เป็นกระเทย ได้ก็ได้รับ ได้เฮ็ดอีหยังหลายๆ อย่าง ได้รับผลสำเร็จแบบ
ตอบแทนสังคม
อืม
สำหรับนางเองนะก็ขอขอบใจหลายๆ อย่างนะคะ ในเมื่อได้รับประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วนะก็อยากจะไปแล้วเจ้าค่ะ
ไปใส่
อยากโบกมือลา แล้วก็อยากลาหมู่ลาพวกกันล่ะ
เอาไล่
เมือบ่ได้แล้ว เอา
บ่
เพิ่นอยากตายแล้ว
ตายแล้ว
เจ้าของเฮือนสิไล่เมือแล้วพี่น้อง
เออ
ก็จบซะสา คันว่าสิไล่แขกเมือ แขกก็สิเมือเนาะ สภาพไล่แล้วนี่เป๊ปซี่ก็สิเบิดเลย อันขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เว้านัวหัวม่วนกัน
พี่น้อง เด้อ กี่นาทีแล้ว
10 แล้ว
อ่ะ ขอขอบใจ บ๊ายบาย
เพราะว่าสิไล่อันหมู่เมือแล้วพี่น้อง
อย่าเพิ่ง
ไล่แล้วก็เมือแล้ววะ
โบกมือลา ขวัญตาขอลา พี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดใบมะฮุ่ง ใบมะกรูด ใบมะเขียบ
มึงจะเอามาหยัง
ใบ
มาต้มยำ
มึงจะเอามาเฮ็ดหยัง มึงต้มเป็ดสู่กินอีกแล้ว
หัวข่าหัวขิงออกไป
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สบายดี นี่คือ